พื้นที่กว่า สิบสี่ ไร่เศษที่ไร่ปันสุขบ้านโนนสำราญ ตำบลบ้านพร้าว อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ ได้แก่บ่อน้ำ นาข้าว เลี้ยงสัตว์ พืชสวนนานาพันธุ์ และที่อยู่อาศัยของนายเชิดศักดิ์เจริญศรี เกษตรกรด้วยวัยเพียง สามสิบสอง ปี ที่เน้นหลักการบริหารจัดการที่ดินและน้ำ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เชิดศักดิ์เล่าว่าเคยทำงานเป็นช่างไฟฟ้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงตัดสินใจลาออก ผันตัวมาทำอาชีพเกษตรกร เพราะใจรักด้านการเกษตร แม้จะไม่มีความรู้และประสบการณ์มาก่อน จึงมุ่งมั่นค้นคว้าหาความรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เน้นการทำเกษตรแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี โดยปลูกข้าวอินทรีย์ มีสวนผลไม้ ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลา เป็นการสร้างแหล่งอาหารและสร้างรายได้
ผลผลิตที่ได้ตอนนี้ ความพึงพอใจที่สุดคือครอบครัวครับ ครอบครัวได้กลับมาเจอกันครับ แล้วก็ทำทำอยู่ด้วยกันครับ ช่วงโควิดก็เราก็สามารถใช้ผลผลิตที่อยู่ในไร่โดยไม่ต้องออกไปข้างนอก แล้วก็โดยไม่ต้องไปหาซื้อของข้างนอก เราทำกินแล้วก็อยู่ที่นี่ได้สบายครับ
จากที่ดินเคยประสบปัญหาภัยแล้งดินเสื่อมโทรม ไม่มีแหล่งน้ำ ก็ได้ศึกษาการทำธนาคารน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี โดยนำความรู้ด้านช่างไฟฟ้า มาทำระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ทำให้ประหยัดไฟฟ้าได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ผมนำการที่เรียนมาเป็นช่างไฟฟ้าได้นำมาการใช้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานสะอาดครับ ได้นำมาใช้ปรับเปลี่ยนใช้ภายในไร่ครับ
มันประหยัดได้มากน้อยแค่ไหน
ประหยัดได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูได้เข้ามาส่งเสริมการปลูกพืชชนิดต่างๆ ให้เหมาะสมกับพื้นที่ การใช้สารชีวพันธุ์ พร้อมผลักดันให้เป็นพื้นที่ต้นแบบเกษตรอินทรีย์ ปัจจุบันจังหวัดหนองบัวลำภูมีเกษตรกรรุ่นใหม่ หรืออย่าง smart farmer หนึ่งร้อยสามสิบ คน มีผู้ที่ประสบผลสำเร็จแล้ว สามสิบ คน สามารถเป็นต้นแบบถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรคนอื่นๆได้
เวลา ในส่วนของความคาดหวังของ Young Smart Farmer ที่ส่วนราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตั้งเป้าหมายไว้ก็คือ ต้องการที่จะให้คนเหล่านี้ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถทางด้าน ไอ ที มีความสามารถในการบริหารจัดการ และที่สำคัญก็คือมีความเก่งทางด้านการตลาด นะครับ ได้ เรียนรู้นะครับโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดก็จะ ถ่ายทอดความรู้นะครับในหลายๆรูปแบบหลายๆมิติ
จากแนวคิดการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่เชิดศักดิ์และครอบครัวได้น้อมนำมาเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพและทุ่มเททำเกษตรมากว่า สาม ปี แม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่ก็มีความภูมิใจที่ได้เห็นครอบครัวมีความสุขได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่นรายงาน